เงินทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ เราเหนื่อยกันไปเพื่ออะไรครับทุกคน เหนื่อยไปเพื่ออะไรครับ ทำเพื่ออะไรครับ ทำเพื่อหาเงินใช่ไหมครับ ใช่ไหมฮะทำเพื่อแลก มากับรายได้ แลกมากับเงินเพื่อที่จะมาใช้ในการดำรงชีวิต วันนี้เราต้องยอมรับครับว่า ถ้าเราไม่มีเงิน อยู่ยากไหมครับ อยู่ยากครับเงินอาจจะไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเราแต่ถ้าเราขาดเงินไปไงฮะ อยู่ไม่ได้นะครับ อยู่ไม่ได้ วันนี้เนี่ยที่เราต้องยอมเหน็ดเหนื่อยทุ่มเททำทุกสิ่งทุกอย่าง ก็เพื่อ แลกมา ให้ได้ให้มีรายได้เพื่อที่จะมาอะไรฮะมาประทังชีวิตมาซื้อความสุขนะครับให้กับตัวเราแล้วก็คนรอบข้างของเราซื้อความสุขสบายทุกสิ่งทุกอย่าง ปัจจัยสิ่งต่างๆเราต้องมาเราถึงยอมเหน็ดเหนื่อยเท่านี้เราไปทำงานแล้วเขาไม่ให้เงินเราทำไหม ไม่ทำ เพราะจริงๆเนี่ยเมื่อเราขึ้นมาพูดเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยแล้วมักจะมีหลายคนนะครับโอ้นี่หน้าเงินจังเลย พูดอะไรกับพูดแต่เรื่องเงินเงินเงิน เราก็ต้องถามกลับไปว่าแล้วทุกวันนี้ที่เขาทำงานถ้าไม่ได้เงินเขาจะทำหรือเปล่า เขาก็ไม่ทำเหมือนกันเพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องยอมรับว่าโอเคละเรายอมเหนื่อยยอมเหน็ดเหนื่อยเราทุ่มเทนะครับมานั่งวันนี้ นะครับ ทุกคนคงไม่อยากจะมานั่งแล้วไปฮะให้มันเสียเวลาเปล่าแต่มาแล้วเอ๊ะแล้วเราจะทำยังไงให้ชีวิตเรามันดีขึ้นเราอยากจะมาฟังนะครับ ทางรอดของเราหรือฟังโอกาสอะไรที่จะทำให้ชีวิตเราและคนที่เรารักเนี่ย มันมีชีวิตที่ดีขึ้นไม่งั้นเราคงไม่มาเสียเวลานั่ง และถ้าวันนี้เรามานั่งแล้วเนี่ยหลังจากออกจากวันนี้ไปแล้วเนี่ยชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงไปมีรายได้กลับมาหลักแสนหลักล้านต่อเดือนคุณว่าคุ้มไหม คุ้ม บางสิ่งบางอย่างเราติดกับดักตัวเอง เราติดกับดักตัวเองเราวนอยู่กับกับดัก ตัวเองครับมันเลยทำให้เราไม่ไปไหนสักทีทำให้ชีวิตเรามันไม่หลุดพ้น นะครับ ทันทีหนึ่งแต่ถ้ามีบางสิ่งอย่างมันมาสะกิดเราเหมือนเคลียร์เส้นผมที่มันบังตาเราอยู่อะออกไปแล้วมันทำให้เราได้เห็น โอกาสเห็นทางรอดผมว่ามันคุ้มมากเลย นะครับ วันนี้นะครับสิ่งที่ผมจะมาบอกเล่าเรื่องราวให้ท่านฟังผมเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็ให้ท่านได้มองเห็นอนาคต นะครับ หมดเวลาที่เราจะพูดถึงเรื่องอดีต นะครับใช่ไหมฮะซึ่งเราไปแก้ไขมันไม่ได้นะครับเสียเวลากับปัจจุบัน นะครับที่มันไม่สามารถจะเปลี่ยนชีวิตเราได้วันนี้เรามาดูว่าเราจะทำอะไร เพื่อให้อนาคตของเราเนี่ย นะมันดีขึ้น เราต้องยอมรับว่าวันนี้โลกเราเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาใครที่หยุดนิ่งอยู่กับที่แล้วไม่เรียนรู้ไม่ปรับตัวเอง คนเหล่านั้นเป็นไงฮะสุดท้ายแล้วเขาจะ อยู่ไม่รอด ได้แต่รอ เงินช่วยเหลืออุดหนุนจาก <laughs> รัฐบาลอย่างเดียวนะฮะชีวิตอย่างนั้นคุณว่ามีความสุขไหม ไม่มีความสุขครับ
มันดับใช่ไหม
แต่ถ้าวันนี้ทุกคน
หน้าจอ โอ้เหรอ
เราสามารถจะอยู่บนโลกใบนี้ได้นะครับอยากได้อะไรก็ได้อยากซื้ออะไรซื้ออยากกินอะไรก็กินอยากเที่ยวไหนก็ได้เที่ยว นะครับและก็ไม่จำเป็นต้องไปทำงานที่มันทำอะไรที่มันเหน็ดเหนื่อย นะฮะทำสิ่งง่ายๆแล้วชีวิตเราก็สุขสบายเพราะว่าอย่างนี้ดีกว่าไหม เพราะอย่าไปทำอะไรที่มันยาก มันหมดยุคแล้วที่เราต้องไปนั่งทำอะไรที่มันต้องใช้แรงงานหรืออะไรที่มันต้องเหน็ดเหนื่อย คุณดูประเทศสิงคโปร์ ประเทศสิงคโปร์ทำไมประเทศเขาถึงมั่งคั่งร่ำรวยเป็นประเทศที่ พัฒนาแล้วประชากรเขามีรายได้ไปเลยถามว่าประเทศสิงคโปร์เป็นแค่เกาะเล็กๆไม่มีทรัพยากรอะไรเลย นะครับไม่มีทรัพยากรแต่ทำไมคนประเทศสิงคโปร์ จึงมีคุณภาพชีวิตที่ดีแล้วก็มีรายได้มหาศาล เพราะเขาฉลาด เขารู้ว่าทำอะไร นะครับที่จะทำให้เขาไปฮะร่ำรวยได้ ทำธุรกิจแบบไหน นะครับเพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันวันนี้ ถ้าเรามองออกในสิ่งเหล่านี้นะครับเราจะไม่ต้องลำบากเราจะไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยอีกต่อไป ผมเชื่อว่าถ้าเลือกงานสะดวกงานสบายๆง่ายๆแล้วได้เงินเยอะๆกับงานยากๆเราได้เงินน้อยๆเอาแบบไหนดี เอาสบายๆดีกว่าจริงไหมโอเค วันนี้เราเข้าสู่ยุคดิจิตอล เราเข้าสู่โลก 5.0 แล้วนะฮะดิจิตอลแล้วมีใครบ้างไม่ใช้มือถือมีไหมผมว่าไม่มีละ ใช่ไหมครับเพราะทุกคนใช้มือถือมือถือมันกลายเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกายมนุษย์ไปเรียบร้อยแล้ว ขาดมือถือแล้วเป็นไง โอ้แทบจะใช้ชีวิตไม่เป็นเลยจริงไหมครับวันนี้ ลืมมือถือไว้ที่บ้านนี่เป็นไงต้องกลับไปเอาไหม ต้องกลับไปเอานะ จริงไหมครับ ระหว่างลืมมือถือไว้ที่บ้านกับลืมภรรยาไว้ที่บ้านนี่จะกลับไปเอาเลย ต้องรีบกลับไปเอามือถือเลยจริงไหมเพราะถ้าขืนปล่อยมือถืออยู่ในมือภรรยาไปเนี่ย อาจเป็นข่าวหน้าหนึ่งได้ จริงไหมเพราะฉะนั้นมือถือวันนี้มันกลายเป็นสิ่งที่มันจำเป็นในชีวิตมนุษย์ไปเรียบร้อยแล้วชีวิตของเราละขาดไม่ได้เลยครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับสิ่งที่ Top Up to Lead เราคิดครับ ถ้าเราจะทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่ง นะฮะให้มันประสบความสำเร็จ เราต้องทำธุรกิจที่มันเกี่ยวกับสิ่งที่มันมีความจำเป็น ที่สุดของมนุษย์ เป็นสิ่งที่เราไม่ต้องไปยัดเยียดเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องไปบังคับฝืนใจแต่เป็นสิ่งที่ทุกคนเลยฮะเรียกร้องเป็นสิ่งที่คนอยากใช้อยากได้อะ อยู่แล้วนั่นคือสิ่งที่ง่ายที่สุด เราไม่ต้องไปสร้างความต้องการให้เขาอีกต่อไปแล้วแต่มันเป็นความจำเป็นของเขา นั่นแหละครับคือจุดเริ่มต้นของ Top Up to Lead หลายคนเคยทำธุรกิจ เครือข่ายแต่กี้เราเห็นหลายคนนะฮะเคยทำธุรกิจแต่บางคนอาจจะไม่เคย ต่อให้ท่านไม่เคยทำธุรกิจเครือข่ายแต่ญาติพี่น้องท่านก็ทำนะฮะก็ต้องมีคนรู้จักและทำอยู่ดีนะท่านไม่มีทางหนีมันพ้นแล้วครับผมบอกได้เลยครับว่าธุรกิจเครือข่าย มันเป็นธุรกิจที่สวยงาม มันเป็นธุรกิจที่สวยงามมากแล้ว ผมโชคดี นะครับผมเข้ามาในธุรกิจเครือข่ายเนี่ย30 กว่าปี ตั้งแต่เริ่มต้นผมทำธุรกิจเครือข่ายของบริษัทที่ผมเชื่อทุกคนต้องรู้จักดีคือตัว A ตัวใหญ่ นะครับตั้งแต่ผมยังเป็นนักศึกษาเรียนปริญญาโทอยู่ ก็มีคนหลอกไปฟัง พูดว่าหลอกไปฟังได้เลยนะครับเพราะใช่ไหมนะฮะ ก็เข้าไปนั่งฟัง หลังจากฟังเรียบร้อยแล้ว โอ้โห ในโลกนี้มันมี ธุรกิจแบบนี้ด้วยเหรอมันมหัศจรรย์มากเป็นธุรกิจที่มันไม่ต้องใช้เงินลงทุนมากมายเลยใช้เงินลงทุนแค่เล็กน้อย นะครับ แล้วมองเห็นวงกลมวงกลมวงกลมที่มันขยายขยายออกไปเนี่ยโอ้โหมันมหัศจรรย์มากเลยถ้าเราสามารถสร้างวงกลมเยอะๆเยอะๆออกไปเนี่ยนะครับเราก็รวยได้นะ ตั้งแต่วันนั้นผมตัดสินใจเข้าสู่ธุรกิจเครือข่าย แล้วก็ใช้เวลาไม่นานก็ประสบความสำเร็จด้วย นะครับผมจำได้ว่าตอนนั้นผมขึ้นตำแหน่งเอเมอรัลก็คือตำแหน่งมรกตในธุรกิจนั้น ได้มีโอกาสเดินทางไปท่องเที่ยวนะครับรางวัลและผลตอบแทนที่ธุรกิจนั้นให้มาก็คือนอกจากเงินแล้วชื่อเสียงเกียรติยศได้ขึ้นมารับเข็มแล้วก็ได้ไปเดินทางท่องเที่ยวในต่างประเทศ มีรายได้เดือนหนึ่งเกือบแสนณขณะนั้นซึ่งถือว่า30กว่าปีที่แล้ว ถือว่ารายได้พอสมควรโอเคเมื่อเทียบกับเพื่อนๆหรือรุ่นพี่ที่จบปริญญาโทไปแล้วเนี่ยไปทำงานโรงงานเงินเดือนอยู่ที่ 20,000 30,000 40,000 แต่วันนั้น เรามีรายได้เดือนหนึ่งเกือบแสน แล้วก็ได้เดินทางไปท่องเที่ยวในต่างประเทศด้วย เป็นชีวิตที่มีความสุขครับแล้วก็เห็นถึงความสวยงาม นะครับแต่จุดเปลี่ยน มันอยู่ตรงที่ว่าเฮ้ย เมื่อเราทำธุรกิจขึ้นมาถึงระดับหนึ่งแล้วเนี่ยเรามองลงไปข้างล่าง ในองค์กรของเรา ทำไมคนที่ประสบความสำเร็จ มันมีไม่ถึง 5% แต่ อีก 95% เนี่ย ไม่ประสบความสำเร็จ นั่นคือสิ่งที่ทำให้ผมไปฮะรู้สึก สงสัยครับ สงสัยว่าเฮ้ย โอ้โหธุรกิจเครือข่ายมันดีแล้วทำไมอ่ะ คนล้มเหลวจึงเยอะจังทั้งที่มันเป็นธุรกิจที่ง่ายมาก ไอ้ส่วนตัวที่เราทำเราก็มันง่ายนะแต่ทำไมคนอื่นถึงไม่สำเร็จ แล้วคนที่ไม่สำเร็จนะมันไม่ใช่ มันไม่ได้เฉพาะเจาะจงนะคือคนทุก แบบแม้แต่คนบางคนจบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกเป็นเจ้าของกิจการเป็นผู้บริหารพอมาทำธุรกิจเครือข่าย ก็ไม่ประสบความสำเร็จก็เยอะแยะไป 95% ไม่ประสบความสำเร็จ นั่นคือสิ่งที่ผมได้ประสบกับตัวเองก็เลยเกิดความสงสัย พอเกิดความสงสัยปุ๊บโชคดีมากเลยครับจะว่าโชคดีหรือโชคร้ายก็ไม่รู้ครับนะครับออกก็ได้ออกจากธุรกิจใหญ่ๆออกมา พอเราออกจากธุรกิจนั้นมาแล้วเนี่ยแน่นอนถ้าเราอยู่ในธุรกิจนั้นอยู่เนี่ยเรายังคงมีความเชื่อและความศรัทธาต่อสิ่งที่เราทำเราจะไม่สนใจธุรกิจอื่นเลยนะครับเพราะธุรกิจนั้นเนี่ยมันจะปลูกฝังเราจริงไหมครับให้เราเนี่ยคิด อะไรฮะ มองภาพธุรกิจอื่นเนี่ยเป็นลบหมดเลย นะฮะเราก็จะโฟกัสให้ทีมงานเราเนี่ยมุ่งแต่ธุรกิจที่เราทำอย่างเดียว ผู้นำก็จะเป็นแบบนั้นเพราะแต่เผอิญ เกิดอุบัติเหตุได้ออกมาจากธุรกิจตรงนั้น เมื่อออกมาแล้วนะครับก็เลยเริ่ม มองหาว่าเอ๊ะแล้วมันมีธุรกิจอันไหน ที่มันจะเทียบเคียงหรือมันดีกว่าไหม รู้ไหมฮะ มีธุรกิจไหนไหมที่ มันจะสามารถช่วยเหลือทีมงานหรือ downline ของเราเนี่ยไอ้ 95% เนี่ย ให้เขาประสบความสำเร็จได้เพราะอะไรครับเพราะคนที่เข้ามาสู่ธุรกิจเครือข่ายเนี่ย บางคนนะครับหมดเนื้อหมดตัวบางคน ต้องสูญเสียหน้าที่การงานบางคนบ้านแตกสาแหรกขาด บางคนไปครับของกองเต็มบ้าน เนื้อเพราะอะไรครับเพราะแม่ทีมเลยฮะอัดยอด จริงไหมครับ ให้รักษายอดให้สต็อกของเต็มไปหมดเลย ซึ่งคนที่เข้ามาสู่ธุรกิจเครือข่าย นะครับถ้าไม่เข้าใจสิ่งเหล่านี้ก็จะกลายเป็นอะไรฮะ